มาแล้ว มาแล้ว หลานก็นอน เทิงบ่ อยู่ลุ่มบ่
มาแล้ว
มาแล้ว ลุงมาถ่าได้แล้วว่ะ
เพราะมันฮ้อนนะ
เรื่องกินนี่กินต้องกินก่อนเด้ ชิมเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อันฝีมือของลุงใหญ่เพิ่น ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บ ผ่านอยู่บ่ เอ้า ย่านะ สมคืออยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นพ่อครัว คั่วหน่อไม้สู่กินมื้อนี้ ว้า จักสิเป็นจังได๋เด้เนาะ พอกินได้อยู่บ่ มื้อเช้านี่อันพากันเฮ็ดจาว บัดบ่พากันบ่มีแนวใส่ เดี๋ยวบ่ได้แกงพี่น้องเอ้ยเนาะ มาคั่วหน่อไม้บาดนี้ ขลุ่นหลายจะสิเปื่อยเนาะ ทางลุงใหญ่เพิ่นอาสาเป็นผู้เฮ็ดสู่กินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย คั่วหน่อไม้ เมนูคั่วหน่อไม้ ฮ้อนเลยดิ ฝนสิตก เอ้าแฮง เป็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เองเฮ็ดเองแซ่บเองเด้อ นี่ได จาง <laughs> จางปลาแดกไปจัก ปลาแดกกระปุกอันหนึ่ง เอ้ยนางได้ซื้อมาใส่ตำนะ บ่แม่นนั่นเลยนะ มาใส่ปลาแดกตัวนั้น
เค็มเนี่ยมันจัง
มันหน่อยบ่ คือหลายเติบอยู่ เฮ็ดสีเข้มหน่อยๆ เข้มๆ บ่ เข้มไม่ได้ หลายเติบอยู่ มันคือว่านั่นนี่ เนาะ เป็นจังไดแหละ เป็นได โอ้ มีผักอะหยังไง
แป้น
ผักแป้น <laughs> ผักแป้นบ้านเฮาเอิ้นเนาะ แต่ทางเพิ่น ทางไทยเพิ่นเอิ้นว่าผักหยังก็ลืมชื่อเลย พุดอันหยัง
แป้นนี่แหละ
บ่แม่นเอ้ย จักผักอะหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็เอิ้นบ่คือกัน แต่เฮาก็บ่จักชื่อเพิ่นเอิ้นดอก มีผักขะแยงนี่ ผักขะแยงอ่อนๆ ล้างผักก็บ่ ผักขะแยง เนี่ยละ ขี้ดินนะ คืออยู่พี่น้องเอ้ย เป็นพ่อครัวลงมือทำข้าวสู่กินตอนเที่ยงมื้อนี้ คั่วหน่อไม้
ยังว่าไว้กินกับ
กินกับหยัง
ขาม
ขาม ก็บ่ใส่เบิด
หอมได้
ได้ เซฟ <laughs> เป็นต้องเป็นเซฟมือทองเด้อ ฮะ
กินหอมมือ
หอมเลย เออ มันก็หอมอยู่แล้วนะ เซฟกระทะเหล็ก เซฟกระทะฮ้าง แม่ คันคั่วเทื่อเดียวบ่แซ่บ โอ้ย เซฟกระทะฮ้างนั่นแหละ แบบนี้ ต้องไปรอ ลุ้นเบิ่งพี่น้องเนาะว่าสิแซ่บหรือบ่ ต้องพิสูจน์
เสพเสพเอาแล้วบ่
เฮ็ดได้ติ ยังไงไปเฮ็ดให้กินติ ฉันเป็นเฮ็ดเทื่อเดียวนี่ได้เนาะ <laughs> เอ้ยเนาะ โอ้ ว่าเนาะ อันเทื่อบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บแล้วเนาะ ถ้าสิตั๋วกิน เป็นได ไป พอได้
พอแล้ว
อ่ะ ไปปรุง ตัก เทิงพุ้น
ตักนี้เอากระตุกไว้แล้วไป
ตกบ่ อ่ะ ไป ไป เตรียมกระตุกให้เพิ่นก่อน
ใช้ห่านถูกป่ะ
มาแล้ว มาแล้ว หลานก็นอน เทิงบ่ อยู่ลุ่มบ่ อยู่ลุ่ม อยู่เทิง อ่ะ อยู่เทิงก็ได้ บรรยากาศนี่น่ะ บรรยากาศคอยทุ่งนานี่เฮ้ย พี่ เอาให้เอื้อนางวิทย์หลาน ตื่นเลย <laughs> ได้กินนั่นว่า มาเด้อบาดนี่ ยังมา โอ้ คั่วหน่อไม้ กับอัน หยัง กะปูนะ หมกปลา มา มา อ๋อ อันเอื้อนางสั่งเพอมา ยังไงเนาะ เปียก
นางแบบ นางเลย หูอยู่บ่
มาพี่น้อง มา มากินข้าว คั่วหน่อไม้มานะ ตื่นแล้วบ่ลูก มากินคั่วหน่อไม้ มาซิมฝีมือลุงนี่ เป็นจั่งใดบอกได้เด้อ <laughs> คอมเมนต์มาเด้อ <laughs> คอมเมนต์มาเด้อ เพิ่นบอกว่าแซ่บบ่แซ่บก็ให้เว้าว่าแซ่บ เพิ่น เอ้า ไผสิว่าตั๋วเป็นวะเนาะ เป็นจั่งใดเนาะ แม่น้องอินเตอร์สั่งเพอ สั่งข้าวเปียกมากินนำ อึ๊บ ค่อยๆ
เอาเปียกเลย
เอาเนาะ อยากกินอันนี้ก็กิน 20,000 กีบพี่น้องเอ้ย ต่อถ้วยหนึ่งเนาะ บ่ได้ปรุงใส่บักพริกดอก เอาขึ้นเลย ตั้งขึ้นตั้งเทิงเลย ข้าวเปียก ข้าวปุ้นเนาะ ข้าวเปียกเอามาให้ไอ้เตี้ย
บอกว่าเอา
อ่ะ มา มาพี่น้อง มากินข้าวนำกัน แซ่บอยู่บ่ ซิมเบิ่ง อ่ะ มาพี่น้อง มาบาดนี่ ทางพระเจ้าเพิ่นใส่ก่อนเลย ฟ้าว
ยิ้มขมว่ะ
ฮะ
ยิ้มขม
ชิมขม
ขม
ขมยังน่ะ เป็นยังคือขม ขมยัง เด้อจุกเด้อ เอา ซิมเบิ่งนี่ ให้ซื้อมาสองถุง เดี๋ยวไว้ให้ไอ้เตี้ยถุงหนึ่ง จักอยู่ทางใด
น้อง
เห็นไหมมา
มาแล้ว
เด้อลุงมาถ่าได้แล้วว่ะ
พอมันห่อนนะ
เรื่องกินนี่กินต้องกินก่อนได้ซีมือพี่น้องเนาะอันสีมือของลุงใหญ่เพิ่น ว่าสีแซ่บหรือบ่แซ่บผ่านอยู่บ่ เอ้าเนี่ยนะ พอใส่ขวดอีกได้อยู่
มีต้มไก่เนี่ย
มาหอยมาจับมาที่แสน
มีต้มไก่พวกต้ม ปลาไม่แล้วเนี่ย
ทางแม่น้องเตอร์ลุงจอยเอากินไหม
อันนี้รถเอาไปแล้วดู
ได้ต้มไก่มา
ไปเออพูดก็ได้
ได้ต้มไก่มา
ก็ไปชิม
อันนี้มันก็ไปทางไม้แล้วติ เด้
ปลูกเครื่องปรุงเต้าหู้ลง
มาสบายดี
เอาลงนะเอาตัวนี้ลง
เอาไปได้ มาบัดนี้น้ำกินบ่ลูกกินบ่ต้มกัน มันก็น้ำต้มเลยเด้อ ให้เขาเนี่ย
มีดมมีแดงใส่เนาะ
ห่อนเนาะฝนจะตกได้นี่
ตกแล้ว
ฝนจะตก
ไอ้ของให้พีเตอร์เลยกินเพื่อเขา
กินญี่ปุ่นนะ หัวน้ำไม้ เบิ่งค่ะช่างเนี่ย
งง
งง ชิมบ่เออขวดน้ำไม้ลงขวดนี่
ตื่นแต่นอนไหม
ลงขวดน้ำไม้ชิมบ่
เสีย
แบบแล้วต้มไก่มาอัน ขัดแบบติ
แล้วก็ไปชิมหอมหอม
ต้มไก่มาขัดจังหวะได้เลย ให้แม่จะเขียนตัวขับด้วยไหมบ่
เจ๊ก็
อร่อยไหมฮะ
ถุงน้ำยางบ่ได้มีใส่
ใช้ถุงพักไปเที่ยวไป
ไม่เขียนแล้ว
ไม่ถูกแล้ว
ว่า เขาล่างกัน
แซ่บแซ่บ
ไม่เป็นอาหารนะ
แซ่บแซ่บ
อ่ะเราบอกอยู่ว่าคันแซ่บบ่แซ่บกะ บอกว่าแซ่บมันได้หรือเปล่า
เราจะได้กินตัวนี้
แซ่บบ่แซ่บกะติเอาได้เนาะไผสิว่าว่าแซ่บโลดกับเออบัดนี้จางเด้อบัดนี้เค็มเด้อเฮาก็จะได้ปรับปรุงเด้
บ่แล้ว
เป้าหรือเปล่า
บ่แซ่บเอาแล้ว
แซ่บโลดกับหมู่กับมั่นใจแล้วเนาะ
มันหน้ากับมวยเฮ็ดแล้ว
นี่แค่เฮาก็ว่าสำหรับตอนนี้มันจางหรือว่ามันเค็มกะ
การหมูแซ่บมันหน้ากับบ่ญาติเฮ็ดแล้วนะ ก้าวว่าสิเฮ็ดกันญาติแล้วนะ
จางว่าเค็ม เค็มก็ว่าเค็มจางก็ว่าจางมันจังบ่
แซ่บแล้ว
หมู่จังอันนั่น เฮาก็พัฒนาขึ้น คั่วหน่อไม้ก็ว่าเท่านั้นแหละเนาะ แซ่บอยู่มาดูครับ แซ่บบ่ แซ่บบ่ คั่วหน่อไม้ลงขวด บ่
แซ่บจ้ะลูก
บ่แซ่บก็ว่าว่าแซ่บมาเด้อเราบอกนั่นเด้อ
แซ่บอร่อย
เอ้ยบ่แซ่บก็ว่าแซ่บมาเด้อ บ่กล้าเว้าเด้อซั่นนะ ใส่ผักแป้นอย่างดีเนาะใส่ผักอันนั้นเด้เนาะ
ทีนี้
ผักหยัง ผักกระแยงนาจุอันยออยู่ บ่มี ไม่ผักกระแยง หวานมาแต่นั้นคือมันนั่นได้ ใส่อันเทื่อเดียว เขาก็จะเอาไปกินทางพุ่น
เอาเผาเผา เอา
พอกินอยู่ทางหลังบ้านพุ่น ไม่เผยถวยลงไปเลย มาเด้อ
เออ
ขวดไหม ขวดไม้ เมื่อมาทางใต้ผมว่าฝนตกอ่ะ
วัดขวบ บ้านในบริโตกอ่ะ
อันนี้ไม่ตกมันนี่ ช่วงยุคเหมือนจีนฮอด
ขึ้นเยอะหน่อย
บดไปบดมาอยู่ เอ้า
อืม
นะ
อืม
ฮอด
อันนี้อ่ะ
ออกจากบ้านเลิกกันเล่นพูดได้ปะ
โค้งเห็นว่า
ยังงงมาหาเพื่อนอยู่
เราอยากไปทำเพื่อนเนาะ
อืม
แล้วไอ้โมกล้าผ่าน อายรักจังแหละ
อายยังไงเนาะ
แล้วมักแนมนะ ไอ้เพื่อนเลยปะ
ไปทางก็อาย
อายเก็บแนม
คนแนมจึกอาย
จักแนมงามจักแนมกี่ได้วะ
แต่แนมเกลือแนมดี
เออ
ยานไปก่อน
ได้ไว้ก่อน
ฮะ ไปกินได้เหรอ ตื่นนอนมากับพ่อว่าเขาเลย
มาเลยกินไหมบะ
หมูก็จะได้ปลุกอยู่
อย่าจุกลิ้น อย่าป้อน แซ่บอยู่ แล้วก็ไม่เล็กปะเลย
พี่น้องเอ้ยเนาะ จุให้เอ็นอีเตอร์กินข้าวก่อนเนาะ กินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจั่งต่อคลิปอีกรอบนึงเนาะ สุดอันคั่วหน่อไม้ก่อน หลังจากกินข้าวมาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แต่งสวยให้ลูก <laughs> สมชื่อจุกแล้วบาดนี้ เอื้อยว่าเฮ็ดให้ผมจุกบาดนี้
เจ๊จุก
บ่ละ ถ้าเฮ็ดให้นี่ ไปแล้วพู้น
มัดเบาๆ อ่ะ
งามแท้นี่ คนบ่มีผม คนบ่มีผมมาเฮ็ดผมจุกผมจิกให้
งามติ เน่
บ่ละ งามแท้จ๊ะเอ๋
นี่ล่ะ
จุกเลยเอ้ย
ไหนจุก
ใช้เบิ่งให้งามนะ เบิ่งเฮ็ดผมงามให้ โอ้ย นางหัวจนเด้
แม่ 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 แม่
เล็ก ทรมานเนาะ ยังนะ
แม่เหล็กเขาเก็บมาจากดินทรายนี้
แม่เหล็กมาแต่ไส
แม่เหล็กจิ๋ว ตึนตึนตึน
กินได้บ่ข้าวกินนี่นะ พอคั่วหน่อไม้นี่กินได้
เด็กฮะ
กินได้บ่คั่วหน่อไม้กินนี่ บ่กิน
บ่อยาก ไปสิดิดแม่เหล็ก
บ่อยากได้ มึงในเขียนชำร่ำจง บ่อยากข้าวอยากน้ำ
เขาสิใหญ่ เขาก็ใหญ่เองแหละ
เอ้า สิใหญ่เองอยู่ดอก ฝนสิตกแล้วพุ่นน่ะ มืดมาแล้ว
อ้าวเนาะ มันเนาะ อ้าว ฝน
ย่านอันทันได้ฮอดชุมเพิ่นไปรับนักเรียนซ้ำ ตกมาก่อนได้นี่ ก็นั่งให้มัดอยู่ได้เหมือนกันพุ่นน่ะ <laughs> เฮ้ย ผมบ่มี คนอึดผมแท้ได้นี่นะ ว่าล่ะ คนอึดผมนะ
จงบินเอาเท่าที่เราจะเป็นนะคะ
เนี่ย แน่นอนในช่วงหน้านะ
แม่ อายุแม่ ป้า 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 ป้า
ใช่ไหมละ
ตั้งไข่ไม่จุก
คนบ่ ผมบ่ยาว
แม่ให้น้องตั้งไข่บ่
คนอึดผม พวกผม
เอ้ย หยอกเลย
พ่อแม่ป้าลุงเด้ ยาวยาว
เอ้ย
ผมเอื้อยให้นะ บางทีว่ากันยาวหนึ่ง
อีหมา
แม่บอกให้ตัดก็ไปตัด ตัดออกกว่าสักหน่อย
ยังตัดออก
ตัดผมมาแล้ว
เสื่อง บ่ให้เห็น
เชื่องไว้ซะ มันยาวโพด เด็กน้อยผมยาวแฮงโพด ตัดออกอีก
บ่ มันยาว กายก้นก่อนจึงตัด
เขาเฮียนจึงตัดเอาสิ
โอ้ ตัดเขาเฮียนตัด
ของเฮียนกับบ่ตัด
เฮียน
ค่ะ โอ๊ย
ตัดเชิงบล็อกเฮียน อุ้ย งามแท้นี่ โอ้ ทำไมสวยจังเลย
เอาขิงวันมาติดใช่ไหม
ทำไมสวยจังเลย ไอ้ขิงวันติดจะใช่เนาะ แต่นี่ก็มืดแฮง ยังไม่ติดขิงวันใช่อยู่
เจ๊ค่ะ มาตั้งไข่กันไหมคะเจ๊ เจ๊ตั้งไข่
ผู้ทางวัดประเทศนั้นเขากลุ่มอยู่
บลลี่นะกับชีละลี่ลี่ลาลีลา อดกะเด้ อดกะลา ครับบุจี บลลี่ ลีลา
นี่
เอาเลย อ่ะ จบ
เอากระเดียบเบิ่งหน้าอยู่
ตะปิม ทาละเลทาละลา
ถ้าอยากมัดให้ใช่นะ สระหัวบ่อยๆ เลย มันยาวไวเด้อ
สระสมมุติ
สิเร่งอัน ซื้ออันเร่งผมยาวหั่นเด้อ
ซื้ออันเร่งผมยาว แม่ใส่นะ แม่อยู่ไสอะแม่ เขาอยากซื้อดิ
ว้าย ของลูกก็บ่ต้องซื้อ
ไปยัง
เอ้า มันสิเป็นหยัง มันผมมันยาวอยู่แล้ว
บ่ มันบ่ได้ยาว ให้มันยาวอีก
ยาวนะ มันอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยพู้นน่ะ
สั่งซื้อเอา
สั่งซื้อเอาซะ ไปบ่อยู่กรุงเทพฯ ไปบ่อยู่นำพ่อนะกรุงเทพฯพู้น เป็นหยัง เพิ่นจะเอาไปเลี้ยงเบิ่งดูอยู่ เพิ่นจะซื้อขนมให้กินอยู่พุ่นน่ะ ทำสิกินขนมน่ะ เป็นหยังบ่ไป
อยู่กับพ่อ อยู่กับแม่
เอ้า
สิเป
ไปพุ่นก็โทรหาก็ได้อยู่
ตลอดก็บ่ได้ บ่ว่าอยู่ ต้องอยู่
โทรหากันก็ได้อยู่เนาะจุกเนาะ
บ่ได้ โทรหา อ่ะ โทรหาเพิ่นก็ได้อยู่
โทรหาเพิ่น ใช่แล้วพุ่นน่ะ อันนั้นกระดิ่งลูกกลัวอยู่
ไปละ อยู่นี่ สวยอ่ะ
โอ้ยเนาะ งามเด้ เบิ่ง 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 เฮ้ย พี่ พี่ ยิ้มเสยบาดนี้ เห็นงามแท้เนี่ยเว้ย ยังบ่เป็นดอกจำปาบานแล้วอันนี้
กำลังบาน
งามจังเลยจุ
กำลังจูม เฮ้ย เอ้ย นางเอ้ย งามแท้นี่ ใช่ใช่ เบิ่งฮะ จ๊ะเอ เอ้ย งามแท้เนาะ โอ้ย สะออนเด้ จังหน่อยนางหัวหลุดไป
ขนาดแกะ
จะเห็นให้คน
เบื่อสิสระผมก่อน
ถ่ายรูปก่อน
สระผมยาวไว้ ชาเลยเรื่องแต่สระวานนี่
แม่น
สระอีกเด้
เบื่ออื่น หัว เฮาสิสระ เพราะว่าผมเฮามันยาวบ่ไว เฮาสิให้ผมยาวไว
งามแท้นี่ บ่ คืองามแท้เด้อเอ้ยเนาะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ทับแดงไปเลยเยอะ โอ้ย มืดอีกแล้วน้องเอ้ย ฝนสิตกอีกแล้วพุ่น ทางกำลังสิไคแน่ บ่ได้ตกเมื่อวานนี่เนาะ คันแดดมื้อหนึ่งก็แห้งแล้วดอกพี่น้องเนาะ แต่ว่าสิมาอีกแล้ว โอ้ ถ้ามันอันนั้นก็สิพอไปพอมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้เด้อเนาะ มากินข้าวคั่วหน่อไม้ฝีมือลุงใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ พอกินอยู่แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อเนาะ คลิปนี้ไปแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เออ หนทางก็แห้งอยู่ ถ้ามันแดดแน่เนาะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันอีก กำลังใจคือเก่าคือเดิมเด้อเนาะ ไปแล้วไปแล้ว สบายดี สบายดีพี่น้องเอ้ย